Feels amazing, I embrace it when I'm with my clique. Running with my smiling faces on a daily when I'm with my.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่กับไอแล้วก็ช่องของไอนะคะ วันนี้นะคะไอจะมาใช้นี่ค่ะทุกคนเป็นผลิตภัณฑ์ของ Maybelline ทั้งหมดเลยนะคะทุกคนวันนี้นะคะไอจะมารีวิวหมดเปลือกเลยว่าแป้งผสมรองพื้นตัวนี้ดียังไงคอนซีลเลอร์ Maybelline ดียังไง แล้ว Ultimate Lip ของทาง Maybelline เนี่ยเขาดียังไงนะคะทุกคนถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราก็ไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ ตัวแรกที่อาจจะลงเนี่ยเป็นคอนซีลเลอร์ของ Maybelline New York Fit Me 420 หรือว่าสี Sand นั่นเอง สีนี้นะคะเหมาะสำหรับคนผิวขาวเหลือง เอาไว้กลบใต้ตารอยดำรอยแดงรอยสิวต่างๆ ให้ดูจางลงหรือว่าให้ผิวเราดูเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนะคะทุกคน เดี๋ยวอาจจะลงทีละฝั่งนะ เดี๋ยวเราจะลงฝั่งนี้ให้ทุกคนดูก่อนจะได้เห็นความแตกต่างกันชัดๆของตอนที่ลงแล้วกับตอนที่ยังไม่ลงนะคะ เนื้อสัมผัสของเขานะคะ ทุกคนจะเป็นประมาณนี้ค่ะ ปัญหาของอายนะคะก็คือพวกใต้ตาเนี่ยมันเป็นแบบรอยคล้ำแล้วก็จะมีรอยสิวต่างๆ ไม่รู้ทุกคนเห็นไหมอะน่าจะเห็นนะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เราก็จะแต้มตรงที่เราอยากจะกลบนะคะ อยากจะให้แบบดูเรียบเนียนเสมอผิวเนี่ย เราก็จะกลบลงไป เดี๋ยวไอจะใช้มือนะคะ แทบๆเลย คอนซีลเลอร์ตัวนี้นะคะ เขาจะมีทั้งหมดด้วยกัน 9 เฉดสีเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าเราจะสีผิวไหนเนี่ย เราก็สามารถใช้คอนซีลเลอร์ของ Maybelline New York ได้ ราคาก็แสนจะน่ารักนะคะทุกคนเพียง 249 บาทเท่านั้น หลังจากที่เราลงคอนซีลเลอร์เสร็จแล้วครึ่งหน้านะคะทุกคนต่อไปอาจจะลงเป็นนี่ค่ะทุกคนเป็น Maybelline New York Fit Me Powder Foundation ตัวใหม่ค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะเขาเคลมว่าเป็นแป้งที่ดีที่สุดที่ Maybelline New York เคยมีมาเลยทุกคน แล้วเขาก็ยังเคลมมาอีกนะคะว่าแป้ง Fit Me ตัวนี้นะคะ ปกปิดแต่ยังบางเบา ปกปิดแต่ยังบางเบาทุกคนมันดูขัดกันใช่ไหมเฮ้ยแต่ว่า Maybelline New York เขาทำได้ แล้วแป้ง Fit Me ตัวนี้นะคะ ยังคุมมัน 24 ชั่วโมง มี SPF 44 PP บวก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 ด้วยกันค่ะทุกคน แพ็กเกจจิ้งก็ดูดีมีชาติตระกูลนะคะทุกคน ในตลับนะคะเขาจะเป็นพับสีดำแบบนี้ สีที่ไอใช้นะคะ คือสี 118 เหมาะสำหรับคนผิวขาวเหลืองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลอง เกือบแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองทาครึ่งหน้าให้ดูนะคะอาจจะใช้ประมาณนี้นะคะ เราจะลงไปเลยนะทุกคน นี่เป็นไง Fit Me Powder Foundation ตัวนี้นะคะ เขามีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 6 เฉดสีนะคะ ทุกคนแต่ละเฉดสีเนี่ยเหมาะกับคนไทยมากๆเลยนะคะ ราคาไม่ต้องพูดถึงค่ะทุกคน ราคาน่ารักมาก ราคาเพียง 279 บาทเท่านั้นทุกคน ถูกมากๆ เนี่ยระหว่างที่ไอทาไปนะคะ รู้สึกว่ามันแบบบางเบาสบายผิวมากๆเลยทุกคน เห็นความแตกต่างใช่ไหมคะทุกคน ข้างนี้คือเนียนกริบกริบแบบกริบมาก ดูผิวสุขภาพดีสุดๆ เฮ้ย คือมันปกปิดแต่ยังบางเบาจริงๆนะทุกคน ทุกคนเห็นใต้ตาเห็นไหมคือแบบ เนียนไปเลย คือเนียนกว่าข้างที่ไม่ได้ทาเยอะมากๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวไอขอตัวไปบิวอีกข้างแล้วก็เขียนคิ้วแต่งตาสักแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน เดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ กลับมาแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็คือหน้าที่ไอทาทั้งคอนซีลเลอร์แล้วก็แป้งผสมรองพื้นทั้งหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้ คือหลังจากที่ไอทาทั้งหน้านะคะทุกคน ไอยังรู้สึกว่าแบบคือเขายังให้ความสบายผิวอยู่ แต่ในขณะเดียวกันคือเขาปกปิดได้ดีมากๆเลยนะทุกคน คือรอยต่างๆเนี่ย ตรงเนี้ยไอเป็นสิวเนี่ยก็คือแบบเนียนกริบเนียนกริบไปเลย ถ้าใครเคยใช้รองพื้นที่เป็น Liquid Foundation ของ Fit Me อยู่แล้วเนี่ย สามารถเลือกแป้งผสมรองพื้นที่เฉดสีเดียวกับรองพื้นได้เลยนะคะทุกคน คือแบบง่ายมากๆ คือไม่มีการสับสนแน่นอน เพราะว่าสีเขาตรงกับรองพื้นนะคะ ทุกคนรู้สึกว่าหน้าไอมันโลนๆไหมมันยังไม่เสร็จไหมมันยังสวยไม่เสร็จใช่ไหมทุกคน ใช่ค่ะทุกคน คือไอยังไม่ได้ทาลิปสติก คือลิปสติกตัวนี้จะบอกว่า ปังมากๆทุกคน คือแบบ บอกเลยว่ามีสีเดียวไม่ได้ เพราะว่ามันสวยหลายสีมาก สำหรับลิปสติกที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะทุกคนก็คือนี่ค่ะเป็น Maybelline Ultimate Lip นะคะ เขามีส่วนผสมของ Blurring Gel แล้วก็ Jojoba Oil ซึ่งทำให้เนื้อสัมผัสของเขานะคะ เนียนนุ่มเกลี่ยง่ายลื่นมากๆเลยนะคะทุกคนคือ smooth สุดๆตัวนี้ สามารถใช้ได้ในทุกๆวันเลยทุกคนไอจัดมา 2 สีนะคะ ก็คือสี 799 กับสี 1199 สี 799 เนี่ยคือสีเดียวกับที่ Yuna ITZY ใช้นะคะทุกคน คืออันเนี้ยจะออกส้มอิฐ น้ำตาลตุ่นๆประมาณนี้นะคะ ส่วนสี 1199 เนี่ยนะคะ เขาจะออกชมพูนุดนูดเบาๆ คุณหนูลูกคุณอะไรประมาณนี้ ถ้าเราเอา2สีนี้มาใช้ผสมกันนะทุกคน Maybelline Ultimate Lip ตัวนี้นะคะ ทุกคนมีด้วยกันทั้งหมด 10 เฉดสีด้วยกันมาหมดเลยค่ะทุกคนทั้งแดง ส้ม ชมพู นูดคือมีทุกเฉดสีเลยจริงๆ คือถือว่าครบ แล้วราคาค่าตัวของน้อง Maybelline Ultimate Lip ตัวนี้นะคะ ทุกคนอยู่ที่ 199 บาทเท่านั้นเองทุกคน หลังจากที่ไอได้ลองใช้นะคะ Maybelline Ultimate Lip ตัวนี้นะคะ ทุกคนไอรู้สึกว่าเขาไม่แห้งจนเกินไปอะทุกคนคือเขาเกลี่ยง่าย blend ง่ายมากๆ เนื้อสัมผัสของเขานะคะ ก็บางเบาไม่แห้งไม่แตก คือแบบคือ smooth ไปกับริมฝีปากมากๆ เป็น matte ที่ถือว่าสบายปากมากๆเลยจริงๆทุกคน วันนี้นะคะไอจะทาลิปสติกทั้ง2แท่งนี้นะคะ แบบแรกนะคะไอจะทาเป็นแบบทาข้างในแล้วก็ tap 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 สีออกมาข้างนอกนะคะ คือทั้งสี 799 แล้วก็สี 1199 อย่างที่2นะคะไอจะเอาทั้ง2สีนี้มาทาผสมกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนแบบ ombre เบาๆ ข้างในแบบสีเข้มข้างนอกสีอ่อนแบบนี้ทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง ขั้นตอนแรกในการทาลิปสติกของไอนะคะ ทุกคนไอจะลงเป็นคอนซีลเลอร์นะคะ ไปที่ริมฝีปากก่อนเพื่อให้กลบสีปากที่แท้จริงนะคะ แบบแตะไปบางๆนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก คือที่ทาเพราะว่าแบบพอมันกลบสีปากของเราใช่ไหมคะทุกคนพอทาลิปเนี่ยมันจะสามารถ blend ได้สวยขึ้น ต่อไปนะคะไอจะทาเป็นสี 799 นะคะ จะออกแนวส้มอิฐไอจะทาข้างในก่อนแล้วเดี๋ยวไอจะเอามือ tap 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 blend เบลอๆเขาออกมานะคะทุกคน คือแบบเกลี่ยง่ายมากๆทุกคนแล้วมันสบายปากมาก คือเราจะทาแค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอานิ้วเนี่ย tap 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 เขาออกมา คือ tap เกินขอบปากก็ได้นะคะ ปากเราจะได้ดูแบบ อวบอิ่ม นี่ค่ะทุกคน คือถ้าใครอยากได้เข้มกว่านี้นะคะ เราก็แค่เติมไปเนี่ยเดี๋ยวไอจะเติมลงไป นี่ค่ะทุกคน สีสวยมาก สี 799 คือดีมาก อยู่ๆก็คือแบบ เป็นสาวมั่นขึ้นมาทันทีเลยนะทุกคน คือแบบ คือสวยมาก แล้วคือปากแบบเนียน เนียนไปกับริมฝีปากจริงๆเลยนะคะทุกคน คือแล้วมันยังมีความแบบเบาบางสบาย คือไม่ตกร่องเลย คือไอไม่ได้ทาลิปมันเลยนะเนี่ยทุกคน คือแบบคอนซีลเลอร์แล้วก็คือทาลิปอันนี้ลงไปเลย คืออยู่ อีกหนึ่งสีนะคะที่ไอจะมาลองให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ก็คือสี 1199 หรือว่า More Almond นะคะทุกคน เหมือนเดิมนะคะทุกคนเราจะกลบสีปากด้วยคอนซีลเลอร์ค่ะ ตอนนี้ปากเราก็ซีดแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาลงสี More Almond กันเลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะเราจะทาข้างในนะคะแล้วเราก็จะเบนออกมาข้างนอกเดี๋ยวเราจะใช้มือเกลี่ยเหมือนเดิมนะคะทุกคน แทบแทบแทบไปเลย ทาแบบเบลอๆจะสวยมากนะคะทุกคนลิปรุ่นนี้ นี่ค่ะทุกคนอันนี้คือสี1199นะคะสีเหมือนแบบ ฉันเป็นตุ๊กตาบาร์บี้หรือเปล่า อันนี้คือสีแบบสีน่ารักมาก เดี๋ยวต่อไปเราจะลองเอาสี799ผสมกับสี1199ดูนะคะ อย่างแรกเหมือนเดิมค่ะลงคอนซีลเลอร์ไปที่ริมฝีปากนะคะทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้ไอทาไป2สีแล้วคือมันติดปากเราก็เลยต้องกลบสีปากกันนิดนึงนะคะ ต่อมานะคะเราจะใช้สีที่อ่อนกว่านะคะทาลงไปทั้งปากก่อนเลย ดูดิ เกลี่ยง่ายมากทุกคนเกลี่ยง่ายมากจริง นี่ค่ะอันนี้คือ สี1199แบบ1รอบนะคะทุกคน ต่อไปนะคะเราจะทาสี799นะคะซึ่งเป็นสีที่เข้มกว่า ลงไปด้านในนะคะทุกคน เลอะไหมเนี่ย ทุกคนอันนี้คือดีมาก ประทับใจเอางี้ประทับใจมากทุกคนทาแล้วแบบ เราพร้อมมั่นใจที่จะออกจากบ้านมั่นใจที่จะออกไปทำงานออกไปข้างนอกเลยนะทุกคนจึ้งจึ้งมากจึ้งไม่ไหวคือแบบคือคนต้องทักแน่นอนว่าเฮ้ยวันนี้ทาลิปสีอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับผลิตภัณฑ์ของ Maybelline ตัวใหม่ที่ออกมานะคะส่วนตัวไอชอบลิปสติกเป็นพิเศษเลยค่ะเพราะเขาเนื้อเนียนถึงเขาจะเป็นลิป matte นะคะแต่ว่าเขาไม่ตกร่องเลยแล้วเขาก็ไม่แห้งอ่ะไม่แห้งจนเกินไปแล้วปากคือไม่แตกไม่ตกร่องคือดีมากๆถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะสนใจผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Maybelline นะคะสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปไอได้เลยนะคะไอจะแปะลิงก์ไว้ให้ทั้ง ลิงก์ของแป้งผสมรองพื้นคอนซีลเลอร์แล้วก็ลิปสติกเลยนะคะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะคะหรือว่าเพื่อนๆคนไหนไปลองลิปสติก Ultimate ของ Maybelline แล้วชอบสีไหนเป็นพิเศษเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกไอด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะไอก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย